สามตัวเลขนะครับเริ่มที่คุณธัญญาก่อนนะครับ คุณธัญญาตัวเลขตัวแรกนะครับ
เลขเด็ดจากลูกสาวพญานาค
ค่อยค่อยดูเนาะ
อ่ะ
ไม่เลยมันไม่ได้ไหมอ่ะ มันไม่ได้สิเลขมัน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 หายไปนะ
ไม่ครับมันมีซ้ำ
อ๋อเหรอ
เอานะโอ้อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม ตาม step ที่หนูวางไว้เลย
ของคุณธัญญานะครับจะเป็นเลข
อุ้ย
มาตาม step ที่หนูวางไว้
โทษนะคะ
เจ็ด
แม่
หนึ่ง
อุ้ย
ของคุณธัญญาจะเป็น
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสองนะครับเจ็ดหนึ่งสองส่วนของคุณลาล่าจะเป็นครับ
อ่ะกดแคปเลยค่ะกดแคปเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยนะ
เจ็ดหนึ่งสองห้าแปดศูนย์ครับ
ให้เขายืนสลับกันไหมอะถ้างั้นนะ
หกตัว
เป็นหกตัวหกที่จะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงทายใดๆนะครับในวันพรุ่งนี้
เจ็ด หนึ่งสองห้าแปดศูนย์
วันดีนะครับ
ธัญญาล้วงก่อนนะคะ แล้วก็พี่ลาล่านะคะ
หรือท่านใดที่อยากจะ
เจ็ดหนึ่ง
นะครับ
ไม่ทันแล้วแหละ อุดหนุนไม่ทันแล้ว
สลากกินแบ่งรัฐบาลทันไหมไม่รู้แต่ว่า ใต้ดิน ต้องเข้า
เจ็ดหนึ่งสองห้าแปดศูนย์ครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วเรียบร้อยนะครับหากท่านใดที่ยังไม่ได้รีบเดินทางกลับนะฮะอยากจะให้ได้อยู่ร่วมพิธีเจิมหน้าผากเปิด